โอเคครับมาต่อกันเลยครับถ้าเราเอ่อเราจะลุยจากเก็ตกันครับโอเคครับถ้าเราอยู่อย่างนี้อ่ามันไม่สู้เราต้องไปกดคุยครับคุยครบสองคนประตูถึงจะเปิดนะครับ ครับเริ่มกันเลย แสนน่ะเหรอ จองอ่ะ เฮ้ยเฮ้ยตีตัวเองตีตัวเอง yes โอ้โห อ่ะบอกเหรออ่ะบอกเหรอ โอ้โหรถ เอ ดี เค ได้เลยใช้ มีจิกแท็ก อ๋อแซนสแลชไม่ เดี๋ยวเรามาโหลด accessory เรานะครับความแม่น คัสตอม ยาฮูเวลแต่สามสี่แล้ว ต้องคุยให้ครบสองคนครับแล้วพอสู้เสร็จชนะประตูถึงจะเปิดแล้วเราจะสู้กับบอส เย้เวลสามสี่แล้วผมจะไปอัพจอห์นมันให้มันเปลี่ยนเวลครับ อะไรอะไพส์บีมเดี๋ยว ห้าสิบร้อยร้อยหกห้าโอเคครับเอามาแทน Confession เลยครับ ได้แล้วครับไซโคบีมนั่นเองครับ ผมชื่ออ่านว่าไพส์นะครับเออ ไซโคบีม โอ้เจ๋งมากเลยครับ แรงกว่า Confession ไปหกไอ้สิบห้านะครับเจ๋งอ่ะ โอ้สุดยอดครับ เห็นไหมครับตูจะเปิดครับถ้าคลิปนี้ไม่พอขอต่อคลิปต่อไปนะครับโอเคครับโดโดมาเลย ไอ้คาสกิมีเรื่องเหรอ อ๋ออีวานครับโอ้แค่กระจอกกระจอกนะกระจอกแล้วผมจะสู้ยังไงเนี่ย ไม่ไม่ โปเกมอนหินด่านโอ้เซ็ง อะไรไอซ่าวอเตอร์พลัส เห็นไหมครับโอ้เจ๋ง ไลฮอนเหรอเออใส่ใช่โปโป้เหรอ เนี่ยโอ้ยครั้งเดียวปีชาจ อาคาซามเอ้ยไม่ใช่นะแทงกัสซัน เมกาพันมันท่าปกตินะครับขอเปลี่ยนเล็กน้อยครับสงสัยผม ดูผิดไปครับอ่าบิดดิแรงไม่แรงเลย แต่มันชะงักซะงั้น เยดเวลสามสิบเจ็ดแล้วโอ้โหขาแพ็กของผม อ่าครับแล้วทากิก็จะหายไปแล้วทิ้งบอลไว้ให้เราคือ ซิลสโคปนะครับ จำได้กันไหมเอ่ยว่าซิลสโคปไว้ทำอะไร อ่าใช่แล้วครับ สำหรับคนที่คิดได้ครับ ซิลสโคป นะครับซิลสโคป มีไว้สำหรับมอง ghost ใน ghost ในโปเกมอนทาวเวอร์นะครับที่เราไปไม่ได้ในครั้งนั้นนะครับ คือตอนนี้เราไปได้แล้วครับ แต่ว่าใน Ghost Tower ก็มีแก๊งเรากินอยู่ประมาณสองสามคนเราต้องผ่านให้ได้ด้วย ครับตอนนี้ผมจะอัพโดโด้ให้กลายเป็นร่างสามให้ได้ครับ นะเราสู้ก็สบายครับ ขอตัดไปที่ Ghost Tower เลยครับนี่ครับผมมาถึง Ghost Tower แล้วครับนี่คือภาพตัวอย่างครับสำหรับเจอโปเกมอนป่านะครับมันจะเป็นอย่างนี้นะครับ แต่ถ้าสังเกตคือเราจะไม่เห็นเป็นรูปร่างแบบ Ghost นั้นเข้าก่อนแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะตัดไปที่ชั้นนั้นเลยครับเนี่ยพอเราเดินมาถึงจุดนี้ โอ้ Big on Intruders Intruder นะครับ จากก่อนเราเห็นเป็น ghost อย่างนี้นะครับอ่าจำกันได้หรือเปล่าเราจะเห็นเป็น อ่ามารูแวกนะครับ อ่านถูกไหมวะ เราจะการมันละหรือเราจะหนีก็ได้นะครับสามารถกดหนีได้นะครับแต่ผมจะสู้ครับจะเอาเวล จะสู้ไหวไหมวะ เฮ้ยแท็กเร็วเร็วเร็วเดี๋ยวแพ้เดี๋ยวแพ้ เวลสาม เวลสามสิบนะครับโอ้หนักหนาพอควรครับ ต่อไปฮะนี่ชั้นบนสุดนะเห็นไหมจะมีหลุมศพที่เราเลยก็หลอนเลย ครับเราก็แค่ชนะ แค่รู้แค่สามคนให้ได้ครับแล้วเราก็จะไปได้คุยโปเกมอนแล้วก็จะผ่านคำโอ้อะไรมากมายเลย โอ้เจ๋งเลยฝีมือดีขึ้นเยอะ โอ้ฝีมือเก่งขึ้นเยอะเลย แต่ให้เก่งนี่ต้องไม่เอาของไม่โกง ต้องไปหาของเอง เดี๋ยวก็สู้ต่อไปให้ชนะให้หมดเลยนะครับ อ้าวเฮ้ย Explosion เหรอ ไม่ มันมัวแต่ดูที่อื่นครับไม่ได้ดู เฮ้ยพี skill ไม่พีทโอ้จะไปรอดไหมเนี่ย เอ้ย จะแพ้อยู่แล้วแหละต้องรีบนะครับโอเคครับ คนสุดท้ายแล้วคุณปูครับ ไซโคบีมครับโอ้เจ๋งมากหรือไซคิกอะ โอเคครับอ๋อเราคุยกับปู่นี่นะครับ อ่าไปที่บ้านเขาเราคุยกับเขาอีกรอบนึงครับ เขาจะให้โปเกมอนฟรุตนะครับไม่ใช่ฟรุตเป็นผลไม้ครับฟรุตนี้ในที่นี้แปลว่าขลุ่ยนะครับ ขลุ่ยนี้สามารถใช้ปลุกคาบิกอนที่นอนขวางทางอยู่ได้ครับแต่เรายังไม่ไปครับเราจะไปที่เมืองตรงกลางก่อนนะครับ อ๋อขี่จักรยานเนี่ยไม่ได้ขี่นะแล้วออกกำลังกายบ้าง ไม่ใช่แล้ว เนี่ยบอกว่าชื่อเมืองอะไรวะ ให้เราเข้า center ก่อนนะครับเพื่อ save นะครับ save ที่อยู่นะครับ แล้ว save save ธรรมดาด้วยครับอ๋อ Saffron City นั่นเองนะครับ โอเคครับ อ๋อเราจะไปลุยอะไรก่อนดีวะ อ๋อคอยตรงกลางนี่ไหมอ๋อขอไปลุยอืม fighting gym ก่อนนะครับอ๋อนี่ครับคล้ายๆยิมแต่อันเล็กๆนะครับ เป็นสถานที่เก็บเวลก็พอได้ครับนะ ในที่นี้แบบมีโปเกมอนต่อสู้มาให้เราสู้เพียบเลยครับแล้วเราจะได้เลือกสมุนรากับเอบิวรานะครับ เฮ้ยเวลจะอัพแล้วแมงกี้ ผมจะเอาเวลปีปี้ต่อนะครับปีปี้ อัพยังวะเยาฮูไกลล่าง เฮ้ยนี่ครับโอ้โหสวยงามมาก ปีจอร์ดนะครับ เรียงเป็นบิเจียนใช่ไหมเนี่ยเนาะลากลากสองอ่ะวิงแอคแท็กโอ้สุดยอดครับแต่มันดูเรียบๆไงมันครับ มันตัวผอมๆนะครับอ๋อคลิปนี้ไม่พอต่อคลิปต่อไปเลยนะครับ เอ้คลิปนี้มีอะไรบ้างวะ ผ่านหอคอยเนาะ ผ่านหอคอยผ่านแก้วเกตแล้วก็ เข้ายิมต่อสู้อะไรประมาณนั้นลงยิม โอ้โคลสช็อปคิดคอนฮิต